พอแล้ว
อ๋อ พอแล้ว เมื่อเวลาฉันขายของนะ ถึงยันว่าพอแล้วทุกคน
เย้ หมดแล้วเหรอคะ
ทำไมรู้เรื่องอย่างเงี้ยลูก พูดเหมือนหม่ามี้เวลาขายของเลย
พอแล้ว
เออ
พอแล้ว
อ๋อ พอแล้ว เมื่อเวลาฉันขายของนะ ถึงยันว่าพอแล้วทุกคน
เย้ หมดแล้วเหรอคะ
ทำไมรู้เรื่องอย่างเงี้ยลูก พูดเหมือนหม่ามี้เวลาขายของเลย
พอแล้ว
เออ
พอแล้ว
อ๋อ พอแล้ว เมื่อว่าพอแล้วทุกคน
เย้ หมดแล้วเหรอคะ
ทำไมรู้เรื่องอย่างเงี้ยลูก พูดเหมือนหม่ามี้
พอแล้ว
เออ